ความเดิมตอนที่แล้ว
มาดูกันเลยว่าเราจะเจอมันไหม
พ่อได้ออกตามหา Sprunki ในชีวิตจริง
นี่มันรถไฟนี่นา
พ่อได้เจอกับพวกมัน
ดูสิ
พ่อเจออะไรดำๆนั่นด้วย แต่กลับโดนพวกมัน หันกลับมาทำร้ายโดรนของพ่อซะงั้น
ว้าว
ไม่นะ พ่อตกใจแทบแย่ พ่อพยายามเอามันกลับคืนมา แต่สุดท้าย
ไม่นะเดี๋ยวสิ
พวกมันก็ไม่ยอมให้คืนเลย
โดรนพ่อ พวกเขาโยนโดรนพ่อไปแล้วอะ
เฮ้ย เดี๋ยวทุกคน จะไปไหนกันน่ะ พวกเขาไปแล้ว ตามไม่ทันแล้วอะ
พ่อคะหนูกลับมาแล้ว เฮ้ย พ่อ พ่อ พ่อลูกโป่งเหรอ พ่อพ่อเซอร์ไพรส์หนูหรือเปล่า พ่อคะ อืมหมายความว่ายังไงเนี่ย แล้วนี่นายมาทำอะไรอยู่ตรงเนี้ยเอ๊ะหรือว่าพ่อซื้อมาให้เรากันล่ะเนี่ย นายนี่น่ารักเหมือนกันนะ อะไรอ่ะ เออก็ไม่เห็นมีอะไรเลยนี่นา ฮะ เออเออโอ้มาจากไหนอะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะตัวสีส้มก็มีเหรอพ่อเธอไม่ได้ซื้อเรามาฮะเออใครพูดอะ เราเดินทางมาของเราเอง วันเดอร์เกรย์เธอพูดได้เหรอ ใช่แล้วแป๊บนึง ฮะเธอเธอเธอตัวจริงเหรอเนี่ย เออมีมีตั้งสี่คนเลยเหรอ หมายความว่าไงอะ
Angelina เธอช่วยเราได้หรือเปล่าอ่ะใช่แล้วมีคนไล่แล้วเธอช่วยเราได้ไหมพวกมันน่ากลัวมากจริงๆนะ มันพร้อมที่จะฉายบนทีวีแล้วล่ะ
ฉายบนทีวีเหรอ งั้นพวกเธอก็ดังแน่เลย แต่ว่าพวกเราไม่อยากดัง เราอยากจะมีชีวิตที่แสนสงบสุขอะนะ แค่นั้นแหละ
ถ้าหมอนั่นโพสต์วิดีโอแล้วก็พวกเราจบเหตุแน่ เราคงดังไปพูดแตกแน่เลย
ใช่เราไม่ต้องการแบบนั้น
เธอหยุดพ่อเธอได้หรือเปล่า
เดี๋ยวนะใครโยนลูกโป่งมาเนี่ย
สงสัยจะเป็นฝีมือของแบล็กแน่เลยเขาโกรธมากเลยนะ ระวังด้วยล่ะ
โอเคเดี๋ยวฉันช่วยเดี๋ยวจะโทรหาพ่อกันแล้วกัน
อ๋อ
นี่พวกเธอไม่ใช่เวลามาเล่นนะลงมาเดี๋ยวนี้เลย อ๋อ โทษทีอ๋อใช่แบบนั้นแหละเก่งมาก พ่อไม่รับโทรศัพท์เลยอะ
นี่ทุกคนพ่อหาทางไปอีกฝั่งไม่เจอเลยไม่มีสะพานสักอันเลย น้ำก็ลึกหมดไปทุกที่ โน่นใช่สะพานหรือเปล่าใช่จริงๆด้วย โอเคถ้าพ่อข้ามฝั่งนี้ไปก็จะถึงตรงนู้นแล้วก็ต้องไปตรงนั้น แต่ว่าจะไปยังไงล่ะเนี่ยพ่อไม่เข้าใจเลยสักนิดงั้นพ่อไปหาสะพานอีกที่ดีกว่า โอ้ยสับสนชะมัดเลยทุกคน สะพานมันหันไปฝั่งนู้นจริงๆด้วยพ่อบอกแล้วใช่ไหม พ่อเคยไปฝั่งนู้นมาแล้ว แต่โดรนของพ่อไม่ได้อยู่ฝั่งนี้ แต่ว่ามันอยู่ตรงนู้นเลยต่างหากพ่อจะไปฝั่งนู้นเดี๋ยวนี้แหละแต่ต้องหาทางไปให้ได้ก่อนพ่อไม่เข้าใจเลย Sprunki ถ้ามันอยู่ในที่ที่ไม่มีโดรนก็ไปไม่ถึง แต่พวกมันดันโยนโดรนของพ่อไปฝั่งโน้นไม่เป็นไรหรอกพ่อจะหาทางเอาโดรนขึ้นมาให้ได้ แล้วพ่อก็จะเอาวิดีโอนั่นมาเปิดให้ทั้งโลกดูเลยว่าพวกมันอยู่ที่ไหนกันน่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็ต้องไปตามหาพ่อเธอ ตามหาพ่อเหรองั้นพาฉันไปด้วยได้เปล่าอะ
ได้สิตามพวกเรามาเลย
เฮ้ยทุกคนฉันพร้อมแล้วไปกันเถอะ
ไปกันได้แล้ว Angelina
เฮ้ยเอ่อทำอะไรอะร้องเพลงทำไมเหรอ ฮะเออ ว้าวเอ่อทที่นี่มัน
ไปกันเถอะไปตามหาพ่อเธอ
โหสุดยอดเลยนึกว่าจะต้องเดินเฉยๆซะอีกอะ
ใช่แน่แบล็กต้องเป็นแกแน่ๆที่โจมตีโดรนของพ่อก็ใช่แล้วใครกันที่ถ่ายพวกเราแกนั่นแหละมานี่เลย ทำไมต้องโมโหขนาดนั้นน่ะ มานี่เลย
พวกเธอแน่ใจเหรอว่าพ่ออยู่ที่นี่ ใช่แล้วอยู่ที่นี่แหละ เฮ้ยนั่นพ่อนี่นะไปกันเราเข้า
นั่นแบล็กไม่ใช่เหรอ สวยแล้วล่ะ
พ่อคะ
นั่นเสียง Angelina ใช่ แบล็ก ไปไกลๆเลย เฮ้ย
แบล็กพอได้แล้วอย่าทำพ่อเขาเลยนะ
ลูกหนูอยู่กับพวกเขาเหรอหนูมาได้ยังไง
พ่อคะพ่ออย่าถ่ายพวก Sprunki เลยเขาเป็นคนดีออก
ลูกคิดผิดแล้วพ่อไม่ได้ถ่ายพวกเขานานแล้วนะแค่พยายามเอาโดรนคืนน่ะ
และถอยออกไปซะนะ
ใช่ช่วยทำให้มันสงบลงหน่อยเถอะ
พ่อคะเอาโดรนกลับบ้านแล้วก็ไปกันเถอะนะ
พ่อเองก็ไม่รู้ว่าโดรนอยู่ไหนแต่คิดว่าน่าจะอยู่ฝั่งนู้นละมั้ง พวกมันโยนโดรนข้ามสะพานไปแล้ว
Sprunki นายไม่เห็นจะพูดอะไรกับฉันเลยเอาโดรนของพวกเราคืนมา
แต่อย่าถ่ายอีกนะเข้าใจมะโอเคเดี๋ยวคืนให้
พวกเธอทิ้งโดรนพ่อแค่เพราะว่าพ่อถ่ายเหรอ บอกกันได้ไหมพ่อก็ถามไปแล้วว่าพูดคุยได้ไหมแต่พวกเธอกลับร้องเพลงแล้วก็ วิ่งหนี
ใช่แค่เอากล้องมาคืนก็จบแล้วนี่นา
ถูกต้องนั่นคือสิ่งที่ควรทำเรื่องทุกอย่างในชีวิตจริงคุยกันได้หมดแหละใช่ไหม
ได้ได้ตามเรามา
อีกอย่างนะฉันโยนแฟลชไดรฟ์ทิ้งไปแล้วพวกเธอจะได้ไม่มีวิดีโอไง
โอ้โห Sprunki เธอเจอ Angelina ได้ไง
คือพวกเรามีเวทมนต์สามารถไปไหนก็ได้แค่ร้องเพลง อ่ะที่นี่ยังไงล่ะ
ใช่เห็นแล้ว เอา ดึงมันขึ้นมาสิ
ทำเองดิ
ไม่เอาเธอทำดิ
ไม่เธอนั่นแหละ ทำเองสิยะ
โอ้ยจะให้พ่อลงไปเองหรือไงเนี่ย
เธอลงไปเก็บไหม
ให้ตายสิเถียงกันอยู่ได้
ไม่แองเจลิน่ามันอันตราย
ไม่เอาเธอทำดิ
เธอนั่นแหละ
เกินไปพวกเราไม่อยาก
นี่พอได้
เธอลงไป
ไป
แล้วอย่าเถียงกันจะได้ไหมอะฮะพอเลย
เก็บไปทำเองสิยะ
ใช่ฟัง Angelina โอแว็กซ์ไม่อยู่แล้วเราจะทำยังไงใครจะไป
โอเคเดี๋ยวจัดการให้
ดีมากเยี่ยมเลยเอ่อชื่ออะไรนะ
ชื่อฉันทาเนอร์
ทันเนอร์เจ๋งสุดๆเป็นที่หนึ่งของพ่อเลยที่ชอบที่สุด
ชมกันพอแล้วนะกลับบ้านก็ได้แล้วหนูหิวข้าวจะแย่แล้วเนี่ย
ใช่ขอบคุณที่คืนโดรนนะยังดูดีอยู่เลย โอเคพ่อจะลบวิดีโอแล้วรีบไปซะก่อนที่ฉันจะใจดี
โอ้ยแบล็กนายเล่นอะไรอ่ะ
<laughs> พวกมันทะเลาะกันอีกแล้ว <laughs> น่าหัวเราะจริงๆอ่ะเอาเถอะให้มันทะเลาะไปเดี๋ยวเรากลับกันนะแองเจลิน่า
ทุกคนถ้าเกิดว่าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะฝากด้วยล่ะ
ฉันควรซ่อนตรงไหนดีแองเจลิน่า
ตรงนั้นได้เลยโซนิก เอาเร็วเข้าเข้าไปเลยโซนิกเร็ว เออแล้วแล้วฉันจะซ่อนตรงไหนดีอะตรงนั้นแล้วกัน
พ่อรู้นะว่าพวกหนูอยู่แถวนี้
เข้ามาแล้วเหรอเนี่ย ทำไงดี
พ่อเจอลูกแล้ว
คุณเป็นใครกันต้องการอะไรอ่ะ
ออกมาพ่อเจอลูกแล้ว
ปะโถเอ้ยแพ้แล้วจนได้แล้วพ่อใส่อาร มาแล้วนั่นน่ะ
<laughs> ไม่ชอบเหรอเพราะว่าใส่แล้วเท่จะตายเหมาะกับการเล่นซ่อนแอบสุดๆ
เออมันก็ดีแต่ว่าหนูแพ้เร็วเกินไปอ่ะไม่มันเลยนะเนี่ย
งั้นลูกก็ต้องฝึกให้เก่งกว่านี้เฮ้ยลูกจะบอกพ่อไหมว่าโซนิกซ่อนอยู่ตรงไหน
หนูไม่บอกหรอกพ่อก็หาเองสิแต่ว่าหนูจะไปกินขนมก่อน
เฮ้ยลูกเอาหน้ากากคืนมานะมันจะสนุกมากเลย
ไม่ค่ะ
ออกมาได้แล้วโซนิกนายอยู่ไหนยังไงพ่อก็ต้องหานายเจอแน่ไม่ต้องซ่อนเลยพ่อเก่งเรื่องการหาอยู่แล้ว โซนิก พ่อจะหานายเจอพ่อรู้นะว่าอยู่แถวนี้ พระเจ้าลูกทำอะไรนั่นมันหน้ากากพ่อนี่
<laughs> ก็ใช่นะสิน่ากลัวเลยใช่ไหม
พ่อน่าจะทิ้งหน้ากากนี่ไปซะเราหายกันแล้วอย่าแกล้งพ่อแบบนี้อีกนะลูก
เอ้าก็ไม่รู้สินะ <laughs> โซ นิกออกมาแล้วเข้า ฮะเฮ้ย อะไรกันเนี่ย โซนิกนายอยู่ไหนอะ เออแล้วทำไมหน้าต่างเปิดไว้ล่ะ เฮ้ยมันหนาวจะตายต้องปิดหน้าต่างก่อนนะฮะ พ่อคะมาเร็วเข้า พ่อ
อะไร Angelina
โซนิกโซนิกโดนจับตัวไปแล้วค่ะพ่อ
โอ้ยเลิกแต่งเรื่องเถอะลูกเดี๋ยวโซนิกก็โผล่มาหลอกพ่อแบบตุ้งแช่แน่ๆ
ไม่ใช่พ่อจริงๆหนูพูดจริงๆฮะ อ๋อ
พอเถอะลูกปิดหน้าต่างเถอะ
พ่อจริงๆนะหนูพูดความจริงโซนิกโดนจับตัวไปแล้วอะ
แล้วใครเป็นคนทำอะ
นี่มันกระดาษอะไรคะพ่อดูสิ
โซนิกคงเล่นซนและทำหล่นไว้ไม่มีอะไรหรอก
ฮะ นี่มัน คิว อาร์ code เหรอ พ่อคะมานี่เราเข้า
พ่อมาแล้วโซนิกไปซ่อนอยู่ตรงไหน
มี monster จับตัวโซนิกไปแล้วมันก็ทิ้ง คิว อาร์ code ค่ะดูสิคะ
กระดาษอะไรแปลกๆเนี่ยลูกเจอมันจากไหน
มันอยู่บนพื้นนี่ไงพ่อบอกว่าเป็นแค่เศษกระดาษแต่ว่ามันไม่ใช่เลยนะ
พ่อว่ามันเหมือน คิว อาร์ code มากกว่า โซนิกโดนจับตัวไปจริงเหรอ
ก็ใช่นะสิคะพ่อพ่อไม่เชื่อหนูสักทีอะ
ไม่เข้าใจเลยว่าใครมันทำแบบนี้เดี๋ยวพ่อขอลองสแกน คิว อาร์ code ดูก่อน อืมมันกำลังโหลดอะไรบางอย่าง มันบอกว่าไฟล์ใหญ่เกินไปต้องไปเปิดดูบนทีวีเหรอ โอเคงั้นไปที่ทีวีกันเถอะ
เฮ้ยมันน่ากลัวจังเลยอะ
จะว่าไปแล้วรีโมทอยู่ตรงไหนล่ะ
เอออยู่ตรงนี้ค่ะ
เยี่ยมมากขอบคุณลูก ดูสิ
ฮะนั่นมันบ้าอะไรอะฮะ
นั่นไงมีคนอยู่ในภาพอ่ะดูสิ
นั่นมัน
ใช่ใช่ตาเขาเป็นอะไรกันน่ะนี่มัน นี่มันวิดีโออะไรอ่ะ นี่มันเกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้นเหรอ
นั่น Siren Head หรือเปล่า
มันต้องใช่แน่ๆเลย Siren Head อะ
เขาบอกว่ามีภัยลึกลับที่ทำร้ายผู้คนในพื้นที่แล้วก็มีรายงานเกี่ยวกับคนหายและถูกทำร้ายหลายกรณีในวันเดียว ตอนนี้เจ้าหน้าที่ต่างกำลังสอบสวนให้ล็อกประตูหน้าต่าง
หน้าต่างเหรอ
และเตรียมอาวุธป้องกันตัวไว้นี่มันบ้าอะไรกันเนี่ยดูต่อสิว่าจะมีอะไรอีก
หน้าต่างของเราปิดไว้อยู่หรือเปล่าอะ
แล้วเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการเจอกับสิ่งที่เรียกว่าตัวประหลาดนี่เถอะ เวลากลางคืนถนน
ต้นไม้
นี่มันกล้องวงจรปิดสินะโอเคประตูนี่คืออะไร
หน้าต่าง
หน้าต่างเหรอ ไม่มีอะไรเลย แต่มันเริ่มน่ากลัวแล้วนะ บันไดตอนกลางคืนทำไมคุณภาพวิดีโอมันแย่ขนาดนี้ ดูสินั่นขา
นี่มันตัวเดียวกับที่หนูเห็นเลย
ตัวเดียวกับที่จับโซนิกไปหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่ตัวเดียวกันเลยค่ะพ่อ
พระเจ้าเรื่องนี้มันซับซ้อนไปหมด ได้ยินหรือเปล่า
เสียงหน้าต่างเหรอ
ใครบางคนทำหน้าต่างแตก
มันอยู่ไหนหนูไม่เห็นอะไรเลยอะ
เขาเข้ามาในบ้านเราแน่เลยทุกคน ลูกฟังนะเขาน่ากลัวมากแต่ทำไมหน้าถึงคล้ายโซนิกจังเลยโอเค ต่อไปมีอะไรอีกพ่อเริ่มไม่กล้าเข้าใกล้ทีวีแล้วอ่ะเขายืนอยู่ตรงนั้น
มันอยู่ไหนกันแล้วนะตอนเนี้ย
ทำไมถึงกลับมาที่ถนนเส้นเดิมล่ะ พ่อไม่เข้าใจเลย ก็ยังเป็นถนนเส้นเดิมอีกแล้ว
เขาไม่ได้อยู่ตรงนั้น
นี่มันประตูหรือว่าหน้าต่างดูไม่ออกเลย เสียงประตูลั่น
มันจะโผล่มาแบบผีตุ้งแช่ไหมเนี่ย
นั่นไงเขาอยู่ตรงนั้นน่ะ เขายิ้มอยู่
ไม่
เขากำลังจ้องอยู่ แต่นี่แค่วิดีโอใช่หรือเปล่า
พ่อคะเกิดอะไรขึ้นอะ เธอทำอะไรอะ
โอ้ยวิดีโอนี่น่ากลัวจริงๆอ่ะ เราต้องหาความจริงให้ได้ว่าเขาเป็นใครแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับอินเทอร์เน็ต
ปิดทีวีเถอะ
ได้นี่มันน่าขนลุกสุดๆ
แล้วเราจะรู้วิธีการต่อสู้กับมันได้ยังไงเรายังไม่รู้จักชื่อของมันเลยอะ
ใช่ลูกพูดถูกเลย เดี๋ยวพ่อถ่ายรูปเขาเอาไว้อยู่แล้วลองค้นหาผ่านอินเทอร์เน็ตดูดีกว่า
พ่อจะถ่ายยังไงอะทีวีมันปิดไปแล้วนะคะ
เออจริงด้วยเปิดทีวีอีกสิ
มันอยู่นั่นไง
ไม่ชัดเลยลูกเราต้องหามุมอื่นตอนที่เขาเป็นตาสีขาวน่ะ
นี่เหรอ
ใช่ใช่มุมนี้แหละใช่เลยลูก โอเคพ่อเจอแล้วเขาชื่อว่าชินโซนิกอะไรนะโอเคแล้วเขาคือใครเขาอยู่ที่ไหนอาศัยในบ้านร้างเหรอ
ถ้างั้นเราไปบ้านร้างแล้วก็หาตัวโซนิกดีไหมคะพ่อ
พูดนะง่ายแต่บ้านร้างก็มีเยอะจะตายเรายังไม่รู้เลยว่าเขาซ่อนอยู่ตรงไหน เดี๋ยวสิเดี๋ยวดูตรงนี้สิลูกเขียนว่าอะไร
ไหนคะไหนไหน
ชินโซนิกมันกลัวแสงจ้าแสงทำให้เขาเสียพลังเหมือนกับพวกสัตว์ประหลาดในซูโนมาลี่เลยพวกนั้นกลัวแสงจ้าเหมือนกัน
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวหนูไปหาไฟมา
เดี๋ยวก่อนลูกเรายังไปไหนไม่ได้
ไปได้สิคะเราต้องไปหาโซนิกนะจำได้หรือเปล่าล่ะ
พระเจ้าพ่อไม่เข้าใจลูกเลยว่าหมายถึงอะไรเราจะตามหาโซนิกได้ยังไงเรายังไม่รู้เลยว่าเขาอยู่ที่ไหนดูซิว่ามีอะไรเขียนไว้อีกบ้างที่อยู่อาศัยของชินโซนิกโอ้มีพิกัดด้วย โอ้ไม่สงสัยต้องออกเดินทางจริงๆอ่ะ โอเคก็ได้
พ่อคะหนูรวบรวมมาให้แล้วนะ
ว้าวเร็วมากเลยพ่อก็หาพิกัดของเจ้าชินโซนิกเจอพอดี
ดีเลยค่ะถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องรีบไปแล้วล่ะ
โอเค ทุกคนหวังว่าจะเป็นไปได้ด้วยดีอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องของเราด้วยนะอากาลิโคสิก เอาละพวกเราใกล้จะถึงแล้วนะลูก
อืมหนูพร้อมแล้วล่ะค่ะพ่อ
<laughs> ดูสิใกล้ถึงแล้ว พ่อไม่อยากจะเข้าไปในนั้นเลยแฮะ
เฮ้ยจริงๆแล้วก็น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย พ่อคะหนูเห็นเงาอะไรก็ไม่รู้อยู่ข้างในบ้านนั้นน่ะ
งั้นไม่เอาดีกว่าเราจะส่งโดรนเข้าไปส่องดูก่อน
โอเคก็ก็ดีเหมือนกันนะคะ
โอเคตอนนี้เรากำลังบินเข้าไปในตัวอาคารร้าง ที่นี่ดูรกร้างจริงด้วย
ใช่เห็นแล้วนั่นอะไรอะ
ข้างล่างเหรอ เดี๋ยวพ่อจะลงไปใกล้ๆเหมือนเป็นหลังคากระท่อมหรืออะไรสักอย่าง
อะไรอะ แปลกมากเลยนะ
เหมือนโดนฉีกออกมาเลยนะ แปลกมาก
หลังคาปราสาทหรือเปล่า
ทุกคนคิดว่ายังไง กลวยนี่คืออะไรกันแน่
มีประตูด้วยนี่นา
เหมือนยอดอะไรสักอย่างที่ถูกฉีกออกมาแล้วโยนทิ้งแล้วของที่วางอยู่นั่นคืออะไรอาจเป็นรถเข็นเออไม่แน่ใจน่าจะไว้ใช้ส่งของ
มันมาทำอะไรที่เนี่ย
เขาเอาไว้ใส่นมหรืออะไรประมาณนั้นแล้วก็เข็นไปส่งพ่อเคยเห็นตามร้านขายของ
หรือว่านี่จะเป็นเครื่องมือของเจ้าสัตว์ประหลาดโซนิกกันคะ
หืม ทำไมล่ะ
หนูก็ไม่รู้
หรือมันจะขังไว้พาไปเที่ยว
ฮะ
ที่นี่น่ากลัวมากพ่อไม่อยากเข้าไปเลย
น่ากลัวจังเลย
เข้าไปในนั้นมีแต่จะเจ็บตัวดูสิเหล็กแหลมๆกระจายอยู่เต็มไปหมดมีทั้งตะปูขยะแล้วก็น็อตอีกเพียบ
มีคนอยู่ที่นี่จริงๆเหรอ
ถ้าเดินเท้าเปล่าเข้าไปเนี่ยอันตรายสุดๆ
ใช่มันจะเดินยังไงกันล่ะ สัตว์ประหลาดไง
ใครล่ะ ลูกคิดว่าเขาอยู่นี่จริงเหรอ
ก็ใช่อะดิดูสภาพบ้านนี่
อาจจะหรือไม่ก็แค่มีคนพูด
พ่อพ่อคะดูบ้านหลังนั้นสิ
หน้าต่างนั่นเห็นหรือเปล่าอ่ะเห็นไหม
เห็นค่ะมันมันคือ
พระเจ้าใช่เขาแน่นอนเหมือนในทีวีไม่มีผิดเขาวิ่งผ่านไปแล้วหันมามองพวกเราแค่แป๊บเดียวอ่ะแวบเดียวจริงๆอ่ะและเขาก็หายไปเลยดูสิอาคารนี้เคยไฟไหม้มาก่อนหลังคามีรูเต็มไปหมดเลยฝนตกทีคงแย่แน่ๆและเขายังมาอยู่ที่นี่อีกพ่อไม่มีทางอยู่นี่แน่นอนทุกอย่างโดนเผาหมดเลย
ใช่ มันเก่ามากเลย ใช่ทุกอย่างโดนไหม้ไปหมดแล้ว
เดี๋ยวพ่อจะลองบินโดรนเข้าไปดูพื้นที่ก็เต็มไปด้วยรูเดินพลาดตกแน่นอนเอาละบินเข้าไปสิมันไม่ยอมบินเข้าไปเพราะว่าเซ็นเซอร์ของโดรนตรวจจับสิ่งกีดขวางเลยก็ไม่ยอมเข้าโอเคพ่อจะลองบินเข้าไปใกล้อีกนิด ไฟไหม้จริงด้วยดูสิทุกอย่างโดนเผาหมด
ใช่ไปหมดเลยดับเพลิงไม่ไหวแน่
ใช่เหมือนเคยเป็นห้องนอนมาก่อน
มีประตูด้วย
ที่ไหนล่ะ
อยู่ข้างล่างค่ะพ่อดูสิดู
ตรงนี้เหรอตรงพุ่มไม้นั่นน่ะนะ
เออไม่ไม่ใช่ตรงนั้นต่างหากแล้ว
พุ่มไม้ตรงนี้บินเข้าไปไม่ได้เลยโถ่เอ้ยบินผิดทางอีกแล้วโทษทีไม่น่าบินเข้าไปทางนี้เลยมันแคบเกินไป
ไม่ไม่ไม่ตรงนี้
ตรงไหนอ่ะอ๋อประตูด้านขวานี่เองอ่ะโอเคเดี๋ยวลองดูหน่อยดูซิเหมือนเคยมีโปสเตอร์แปะไว้ด้วย
นั่นมันรูปอะไรอ่ะ
กำแพงเต็มไปด้วยกราฟฟิตี้รกมากขยะเยอะสุดๆบางทีอาจจะมีคนเร่ร่อนอยู่ก็ได้
จริงเหรอ
ถ้าพ่อเข้าไปแล้วมีคนอยู่แล้วจับโดรนพ่อล่ะหรือไม่ก็ตื่นขึ้นมาเพราะว่าเสียง
น่ากลัวจังหนูไม่กล้าดูแล้วมันอาจจะโผล่มาก็ได้อะ
ไม่มีอะไรเลยลูกดูสิใจเย็น
อะไรอะ
โดรนมันไม่ยอมเข้าไปโถ่เอ้ยประตูแคบเกินไปต้องหาทางอื่นเข้าแล้ว
มันมาแล้ว เจ้าสัตว์ประหลาดโซนิกมันจะต้องโผล่มาแล้วก็เอาโดรนของเราไปแน่ๆ
อย่าพูดแบบนั้นไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอกเราต้องหาทางเข้าอีกทางให้ได้โอเคทางนี้มีประตูอีกบานหนึ่ง
เลย น่ากลัวสุด
เหมือนมันกำลังบอกว่ามาเลยเชิญเข้ามาเลย
ๆสยองอ่ะ
ไม่ไม่ พื้นที่ตรงนี้มันหลอนจริงๆเขาคงชอบแลอยู่ตรงนี้เดินไปมาแล้วพูดว่าดูสินี่แหละสนามของฉันมีหญ้าเขียวๆด้วยถึงตอนนี้จะไม่เขียวแล้วก็เถอะ
ก็ใช่นะสิ เออนี่มันอะไรอ่ะ
ดูสิด้านหน้าเหมือนจะมีร้านค้าด้วยบางทีตรงนั้นพ่อจะสามารถบินโดรนเข้าไปได้ โอ้มันไม่ยอมให้พ่อเข้าอีกแล้วอ่ะต้องหาทางอื่นเข้าแล้วดูสิโอ้พระเจ้าจริงด้วย
เออมีหลังคานี่นา ถ้าตรงนี้ หนูว่าเราสามารถบินเข้าไปได้ตรงนั้นนะ
แน่นอนพ่อมั่นใจเลยตรงนี้กว้างมากเดี๋ยวพ่อจะลดระดับลงต้องระวังให้ดี
โอเค
ใช่เลยถ้าพลาดก็ชนแน่แล้วโดรนพ่อก็จะติดอยู่ตรงนั้น
เสี่ยงมากเลยอ่ะ โอ้ถ้าเกิดว่าก้าวพลาดแล้วก็ตกลงไปแน่แน่
ใช่ดูนั่นกำแพงมีกราฟฟิตี้รูปตัวประหลาดสีเขียวอยู่ด้วย
อ๋อใช่จริงด้วย
ใช่
อ๋อมันเน่าแล้วอ่ะ
สัญญาณเริ่มขาดขาดหายหายแล้ว
อ๋อแย่จังเลย
อ๋อดีขึ้นหน่อยใช่แบบนี้แหละดีขึ้นเยอะ
พ่อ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 ดูสิอะไรอ่ะ
นั่นไงใช่เลยใช่โซนิกของเราเขาโดนมัดเอาไว้แล้วเจ้าชินโซนิกก็มองกล้องอยู่ด้วย
พ่อคะเราจะต้องหนีแล้วเร็วเข้าก่อนที่มันจะสายไป
มันเริ่มเพี้ยนแล้วหมุนเร็ว
พ่อพ่อเร็วเข้าเร็ว
หมุนเลยไปเร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้าเฮ้ยพ่อต้องบินหนีให้ได้อะถ้าช้าไปเขาจะคว้าโดรนพ่อแน่ไปเลยไปเลย รอดแล้วแต่พ่อไม่รู้เลยว่าจะทำยังไงต่อเราต้องกลับโดรนก่อนเราต้องหยิบไฟฉายแล้วออกไปที่นั่น เราต้องช่วยโซนิกให้ได้
เราจะเข้าไปได้ยังไงข้างในมันเน่ามากเลยเราอาจจะโดนจับตัวไปก็ได้นะพ่อ
ก็ไม่รู้เหมือนกันเราต้องหาทางหลอกล่อให้ชินโซนิกออกมาข้างนอกให้ได้
โอเคเข้าใจแล้วล่ะค่ะงั้นใช้ไฟฉายด้วยนะ
มืดแล้วเหรอโอ้ใช่จริงด้วยหยิบไฟฉายมาให้พ่อด้วยนะลูก ทุกคนตอนนี้เรารู้แล้วว่าจะเข้าไปทางไหนพ่อเอาโดรนมาด้วย ไฟฉายเองก็พร้อมแล้วงั้นก็ลุยกันเลย
เออหนูหนูกลัวจังเลยถ้าเกิดว่ามันโผล่มาแล้ว
เดี๋ยวลูกจะไปไหนอ่ะเราต้องเดินไปด้วยกันสิพ่อก็กลัวเหมือนกันนะ อย่าวิ่งแบบนั้นสิลูกรอพ่อก่อนรอก่อน
พ่อพ่อคะหนูหนูวิ่งเพราะว่าหนูเห็นอะไรบางอย่างอะ
ฮะใครเหรอเมื่อกี้หนูบอกว่าได้ยินเสียงแล้วก็วิ่งไปเลยนี่
อะไรสักอย่างที่เป็นสีน้ำเงินอะ
พระเจ้าลูกแบบนี้ก็ต้องรีบบอกสิงั้นก็ไปทางนั้นกันเลย
โอเคได้แต่แต่แต่พ่อพ่อไปก่อนเลยอะ
เรากำลังจะไปถึงบ้านร้างหลังนั้นแล้ว มันอยู่หลังเนินนี่เอง ลุยเลย
พ่อทำไมเราถึงไม่ใช้โดรนแทนล่ะ
ใจเย็นลูกเดินไปอีกนิดนึง
พ่อคะหนูเหนื่อยแล้วไม่ไหว
อดทนไว้ลูกพ่อก็เหนื่อยเหมือนกันทางมันไกลมาก แต่เราใกล้ถึงแล้ว ตามพ่อมาดูนั่นอาคารอยู่หลังพุ่มไม้นั่นเอง ไปกันเลย ลุย
ไม่เอาไม่อยากเข้าไปอะ
บ้านนี้ดูแปลกมากเลยเงียบหน่อยนะลูกเดี๋ยวเขาจะได้ยิน โอเคพ่อจะเข้าไปก่อน ไม่มีอะไรเลยมีแต่ทางออกแล้วก็อีกทางออกหนึ่งดูสิ ว้าว พระเจ้า แต่ไม่มีโซนิกเลย ไปกันเลย
อันนี้มันคนละอันกันใช่ไหมคะ
พ่อรู้ เดี๋ยวเราต้องไปอีกทางหนึ่งไปกันเถอะ ฮะ โซนิก ปิดไฟฉายก่อนลูกนั่นมันโซนิกของเราอะหนูส่องไฟใส่เขาแล้วเขาก็หยุดนิ่งเลยอย่างนั้นเหรอ
โอ้ไม่โซนิกฉันฉันฉันขอโทษฉันไม่ได้ตั้งใจนะ
โซนิกฟื้นสิโซนิก เป็นอะไรไหม
โซนิกฉันเสียใจจริงๆอะขอโทษนะ
ไม่เป็นไรหรอกลูกเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ไม่ใช่ความผิดหนูหรอกว่าแต่ทำไมเขาถึงไม่ถูกมัดล่ะก่อนหน้านี้ยังถูกมัดอยู่เลยนี่ยินดีต้อนรับ ชินโซนิก ตัวนายใหญ่มาก
พ่อคะฉายแสงได้แล้ว
เก่งมากเลยลูกหนูเดาไม่ถูกเลย
เออหนูต้องถืออีกนานแค่ไหนคะเนี่ย
ทุกคนเกิดอะไรขึ้นที่นี่ โซนิกนายกลับมาแล้ว พวกเราจับชินโซนิกได้แล้ว เยี่ยมพวกเธอรู้เรื่องแสงแฟลชได้ยังไงพ่อไปอ่านมาจากอินเทอร์เน็ตนะ
เฮ้ยทุกคนไว้คุยกันทีหลังได้เปล่าหนูเมื่อยแล้วนะ
เธอวางมือลงได้แล้วล่ะ Angelina งั้นพวกเราจัดการเขาได้แล้วใช่ไหมลูกเขานิ่งไม่ยอมขยับเลยแบบนี้อยู่ได้ไม่นานหรอกดูสิฉันเริ่มพูดได้แล้วอะ จริงด้วยลูกก็ทำให้เขาช็อกไปเหมือนกันทำไงต่อดีหนีเลยไหม
โอเค
ดูเหมือนทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดีนะทุกคนอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องของเราอากลิโคสิกด้วยนะ
พ่อคะ
อะไร นั่นเสียงอะไร รู้ไหมโซนิกเอ่อเหมือนชินโซนิกฟื้นแล้ว ไวขนาดนั้นเลยเหรอโอ้ไม่ ไฟฉายพ่ออยู่ไหน พ่อทำหล่นไปแล้ว
เฮ้ยหนูยังมีอยู่นะ โอ้ แบตมันหมดไปซะแล้วอ่ะ
วิ่งไปที่หลบภัยเร็วเข้า เร็วเข้า Angelina
ทุกคน อย่าลืมกดติดตามช่องด้วย